เส้นทางสวยจังเลย ตอนนี้ ออกจากระยองผ่านเส้นทางกำลังเข้าเขตชลบุรี เห็นไหม เดี๋ยววันนี้จะเจอเส้นทางสวยๆก็จะถ่ายเรื่อยๆ ระยองแล้วก็ชลบุรีแล้วเดี๋ยวก็ไปอะไรนะหนู บอกเส้นทางใหม่สิ
ฉะเชิงเทราปราจีน
ฉะเชิงเทราปราจีนนครราชสีมา ชัยภูมิแล้วก็
เลย
จังหวัดเลย เปลี่ยนใจเราว่าเราจะไปจังหวัดน่าน first เรา go first จังหวัดน่าน แต่ตอนนี้ ไปจังหวัดเลยก่อนเพื่อไปที่ด่านท่าลี่ เป้าหมายของเราก็คือจะข้ามแดนจากด่านท่าลี่ไปหลวงพระบาง แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ แวะชมวิวทิวทัศน์ ทางที่จะไปหลวงพระบางเรื่อยๆ สองวันถึงก็ไม่เป็นไร ตอนแรกคิดว่าจะไปจังหวัดน่านก่อน แล้วก็ผ่านด่านห้วยโกน แต่ว่ามามองแล้วว่าไอ้ทางชันน่ะ กลัวขาลงอ่ะ กลัวเบรกมันจะน้ำหนักรถ ตอนนี้น้ำหนักรถป้าวันนี้ช่างเมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวกันนะ ทั้งของทั้งคนเบ็ดเสร็จ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลนี่ก็คือเกินส่วนเกินมาก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโล สวยมากเลยนะ สองข้างทางเนี่ยเนาะ เส้นทางนี้เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะเราจะมาบ้าน สมัยก่อนเราก็จะมาพนัสบ่อยๆ แล้วเราก็จะผ่านเส้นนี้เลย ทางนี้คุ้นตาคุ้นคุ้นเคย แต่กลางคืนนี่ไม่แนะนำให้ผ่านเส้นทางนี้เนาะ มันจะเปลี่ยว บ้านคนไม่เห็นเลย มีแต่สวนยางแล้วก็ต้นไม้ และตอนนี้สูงต้นก็ต้นอ้อยสูงมาก ดูทางเปลี่ยวเลย ถ้าเป็นกลางคืนน้องน่าจะให้ไปอีกทางทันทีเลย ถ้าพูดถึงว่าช่วงที่มาพนัสนิคมบ่อยๆนะ ช่วงนั้นมาบ้านแม่พรบ่อย ก็จะผ่านเส้นนี้แหละ รู้สึกว่าถนนสายนี้จะมีรถใหญ่เยอะมาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูง เห็นไหม รถบรรทุกเยอะมาก ถนนก็ยุบเป็นช่วงๆเลยแหละ เขาบอกว่าถนนถ้ารถใหญ่ผ่าน มันก็จะ ถนนมันจะเสีย นี่เรื่องจริง ไม่ไม่ได้พูดเกินไป เพราะว่าน้ำหนักของรถมันกดทับอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้คุณป้าจะพาเที่ยวเป็นทริป ทริปนี้ก็พูดกันว่าประมาณไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือน อาจจะยี่สิบวันหรืออะไรมาดูอีกที น้องนัทบอกว่าสองอาทิตย์ตัวเขาวันเนี้ย คนโทรมาให้ไปทำงานตลอด น้องนัทนี่ไม่เข้าใจเลย ทั้งนี้ตอนนี้ก็อ้วนแต่งานเยอะจริงๆ เนี่ย วันเนี้ยมีแล้วมาโทรมาตามแล้วสามงาน แต่น้องนัทก็ให้น้องนัทหาคนแทนให้ ดูซิเขาชอบน้องนัทขนาดไหน และเนี่ยที่แน่ๆเมื่อวาน งานของกลุ่มอะไรอ่ะไอ้งานของไอ้ที่ว่า
ค่ายอาซี
ค่ายอาซีอ่ะ โทรมาตาม เกือบครึ่งเดือนเลยนะ งานยาวเกือบครึ่งเดือนเลย ร้องตั้งแต่ที่ไหนบ้านค่ายยันชลบุรียัน
ปราจีน
ปราจีนเลย น้องนัทก็ไปไม่ได้ เพราะป้าบอกว่า ต้องไปเที่ยว แต่ว่าถ้าน้องนัทเขาบอกไม่เที่ยวป้าอาจจะไม่คืน แต่น้องนัทเขาก็บอกว่าเขาอยากเที่ยวด้วยอ่างั้นก็ต้องสละ เขาทิ้งรายได้ไปประมาณที่เห็นเห็น
หลักหมื่น
หลักหมื่นแต่กี่หมื่นเท่านั้นแหละ ตอนนี้ค่าตัวนะ บางคืนก็พันห้า บางคืนก็สองพัน ช่วงปีใหม่คืนละสามพันนะโอ้โห น้องนัท ยอมรับมันเลยมันเก่งเว้ย มันสามารถได้ค่าตัวคืนละสามพัน
ต่องาน
ต่องานใช่ แล้วงานหนึ่งแค่สามชั่วโมง <laughs> สุดยอดของมันเลย ก็เดี๋ยวนี้เขารับอ่ะ งานประจำอ่ะ ถ้ารับจริงๆตอนเนี้ย มีแล้วเดือนละสองหมื่นห้าแต่ว่า
จำเจ
น้องนัทบอกว่าจำเจแล้วก็มันได้ติปเยอะไง เวลาบางคืนอ่ะ ได้ติป ปีใหม่คือวันที่สามเอ็ดได้ติปรวมเบ็ดเสร็จได้ตั้ง เกือบห้าพันเห็นไหม ถ้าไปร้องประจำมันก็จะ <laughs> มันก็จะได้ค่าตัวก็คือหนึ่งแปดร้อยกว่าบาทเนาะ
อีกห้าร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ทางหลวงชนบทชลบุรีสามศูนย์หนึ่งแปด
แต่มันก็ได้ทุกวัน งานประจำนี่ที่เขาจะจ้างนี่เขาให้มีวันหยุดอาทิตย์ละวันด้วยนะ โอ้สุดยอดเลย โอเค เส้นทางไม่สวยแล้ว แค่นี้กันก่อนเนาะ ป้าก็พูดนอกเรื่องไปบ้างอะไรบ้าง คือไม่ได้เน้นจะต้องเป๊ะๆ ตอนนี้ก็ ตรงไปชลบุรี บ้านหมื่นจิต เลี้ยวซ้าย
เบี่ยงขวาเล็กน้อย เข้าสู่ทางหลวงชนบท ชลบุรี สามศูนย์หนึ่งแปด แล้วเลี้ยวซ้าย
ซ้ายมีรถไหมหนู
ไม่มี
สามศูนย์หนึ่งแปด กำลังจะเข้าถนนสายสายสายสามศูนย์หนึ่งแปด นักท่องเที่ยวต้อง รู้จักที่จะดูเบอร์ถนนเนาะ สมัยนี้สบายจะไปไหนก็ได้
เลี้ยวซ้าย
ถึงจะเข้าลาวจะไปต่างประเทศประเทศไหนเมื่อก่อนไปประเทศจีนก็ซื้อบัตรเอ่อเขาเรียกอะไรนะหนู
เจอาพัท
อ่า เจ อาร์ Pass ของประเทศจีนน่ะไปกันมาบ่อยเมื่อก่อนพาน้องนัทตอนน้องนัทเรียนจบใหม่ๆไปเที่ยวจีนตอนนั้นมันก่อนโควิดเนาะพากันไปเที่ยวจีนบ่อยมากโอเคแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆตอนนี้ป้าออกตัวก่อนนะเพื่อนๆถ้าว่าเพื่อนๆ ป้าไม่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมเพื่อนจะเป็น เวลาเวลาไม่ได้แล้วจะเป็นแต่ว่า ก็เยี่ยมก็ยังจะเยี่ยมเหมือนเดิมเมื่อว่างแต่ว่ามันไม่เป็นเวลาเวลาแล้วเพราะการเที่ยวมันก็เนาะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
เดี๋ยวเพื่อนว่าโอ้ยโพสเยอะแล้วก็ไม่ เยี่ยมเพื่อนกลับเลย ก็ เอาที่เพื่อนสบายใจเลยเนาะตอนนี้ป้าก็จะโพสต์วันหนึ่งอาจจะเป็นสิบโพสต์ก็ได้ แต่ป้าก็ ไม่สามารถเยี่ยมเพื่อนได้เป็นเวลาเวลา โอเคแค่นี้ก่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะผ่านพนัสนิคมใช่ไหมหนู เออ อยากแวะร้องเพลงไหม โน อ๋ออยากเที่ยวตอนนี้ไม่อยากร้องเพลงร้องทุกวันเบื่อใช่ไหมถามน้องนัทว่าแวะ หาเอ่อพี่ไก่ร้องเพลงไหมน้องนัทบอกไม่อยากจะเที่ยว โอเคงั้นก็เที่ยวกันก่อน เนี่ยเป้าหมายเราก็หน่อยจังหวัดเลย ด่านท่าลี่แต่ก็ไม่รู้ว่ารถจะผ่านได้หรือเปล่านะ ถ้ารถผ่านไม่ได้ก็ ก็เที่ยวในไทย จบจากน่านก็จะไป เอ่อไม่ใช่จบจาก หลวงพระบางหรือว่าจังจังหวัดเลยก็แล้วแต่ก็จะไปทีนี้ก็จะจังหวัดน่านก็เที่ยวแค่นี้แหละพอ คิดว่าแต่ไม่ได้ อยู่ตรงไหนก็จะอยู่หลายๆวันได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคแค่นี้ก่อนนะ